จ๋าของมาแล้วจ้า อุ้ยมีแถมอันนี้มาด้วยอะดีมากเลยอะ มาดูเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้าง อย่างแรกที่เราเห็นเลยคือมีการ์ด มีหมากฝรั่ง แล้วก็ มี กำไลพวงกุญแจ พวกเนี้ยอุ้ยดีนะเนี่ย ก็มี อุ้ยช็อกโกแลตดูไบชุสกุชี่ งั้นเราเปิดดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แป๊บนึงนะ มี โฟมออก ออกมาให้หมดเลยแล้วกัน อุ้ยแบบฝรั่งอยากกินแต่เอาไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ยทุกคนมีการ์ดว่ะ การ์ดอลันสูตรว่ะทุกคน แล้วก็มี thank you ที่สุดในโลก โอเคนะคะทุกคน แล้วก็ รีวิวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งกลับมาให้เขาบ้างนะคะ มาดูกันเลย เก็บก่อนเลย เราจะเก็บการ์ดก่อนนะคะ อืมเอาอันไหนบ้างอะ หนูไม่ออกเลย เพื่อนเราเราเมน เพื่อนเราเมนอ่าเน็กนะคะ แล้วก็ เอ้ยเอาไทยไปดีกว่า ไทยกับเน็ก ไก่แดงค่ะ ไม่เอานี้ดีกว่าละ เราจะเอาอืม <coughs> เอานี้ สวยๆ โอเคค่ะ มาแพ็คเลย อันนี้เราเก็บไว้ให้เพื่อนก่อนนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเราเก็บของตัวนี้ก่อน เอาใหม่ไม่หาย หนึ่งสองฮึบปึ๊บเสร็จแล้ว หายหมดเลยอุ้ยดีมากเลยมาแพ็คการ์ดของเราดีกว่า เรามีการ์ดสองใบนะคะ แล้วก็จะใส่สองซองใส่เลยแป๊บนึงนะ การ์ดไก่แดง มาแพ็คเลย ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไว้ก่อนตรงนี้นะ แล้วก็จะมา อืม เราจะให้อันไหนให้กับเขาดี เรามีซองซันสูเยอะเลย เอา เรามีไทยกับเน็กใช่ไหม เราก็เอา เอาดีๆ อืม สุ่มเอาแล้วกัน หลับตาแล้วนะ อันนี้แล้วกัน เอ้ยได้พี่เน็กว่า เออเพื่อนเราเมนเน็กพอดีเลย แล้วก็เอาให้ไปเข้าไปสิคะ นี่นะคะ เน็ก ไทยเน็ก ไก่แดง ไก่แดง มาดูต่อว่าเราจะให้อะไรอีก เลยเราเอาอันนี้ใส่ให้เขาก่อนดีกว่า เราติดสติกเกอร์ให้เขานะ เซล่าว้าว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 เซล่า เซล่า น่ารักกับเธอคนเดียว อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของร้านเรานะคะ แป๊บนึงนะแกะออกได้หรือเปล่า แป๊บนึงนะทุกคนเราเก็บอยู่ โอเคค่ะ เราก็จะเก็บแค่นี้ก่อน โอเค เรามาแพ็คใกล้เขากันเลย เอาติดอันนี้ให้ก่อน เราจะให้สองคนไปเลยจ้า เขาให้เรามาใบเดียวแต่ไม่เป็นไรเราให้เขาสองใบไปเลย เราเอาอะไรให้เขาอีกดี เราให้ กรุบกรุบให้เขาไปละกัน เราก็ให้ข้างหลังก็ได้ มันใส่ไม่ได้ อีกแล้วเหรอ อ๋อใส่ได้ใส่ได้ แต่อาจจะบวมแต่มันอาจจะใส่ใส่ได้ใส่ได้โอ้การ์ดการ์ดติดแล้ว <laughs> งั้นเราตัดไปที่ใส่เลยละกัน เสร็จแล้วนะทุกคน แต่ทุกคนงงว่าหมึกกรุบหายไปไหนนะคะ คือหมึกกรุบอยู่ตรงโน้นนะคะ เราไม่ใส่ให้แล้วนะคะ เพราะว่า มันใส่ยากมากเลยนะทุกคน แป๊บนึงนะ มันยุ่งนิดหน่อยอะ ให้อะไรอีกดี อ๋อของแถม ของแถม โอ้ยแกะยากจังเลย ให้กำไรสีฟ้าดีป่ะ อืมเพื่อเราชอบสีฟ้าก็ให้ อันนี้แล้วก็อันนี้โอ เคค่ะ บีบ แล้วก็จะใส่ลงไปกับ ซอง ซองที่เราใส่การ์ดไปนะคะ ได้เลย ใส่เลยใส่เลย เราจะ เราจะไว้ข้างหลังนะคะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวมันบังหน้าน้องมูเน็กนะคะ <laughs> ได้แล้วค่ะ ได้แล้วแป๊บนึงนะ ได้แล้วไปส่งกันเลยจ้ะ ไปส่งกันเลยจ้า ใหม่จ้ะ ไปส่งใหม่ ไปส่งกันเลยจ้า ไม่เริ่มหน่อย ไม่เริ่มหน่อยครับ ไอ้ไม่เริ่ม หลบเร็วไม่หลบหลบเองก็ได้ ส่งเลยจ้า เดี๋ยว อี พี สามเราจะไป เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว อี พี สามเราจะ ตัดไปที่ภาพที่เพื่อนเราส่งมาให้นะ บ๊ายบาย มืด บ๊ายบายด้วยน้องหมา <laughs>